แหมพวกมึงนี่ก็ฉลาดกันเกิน ฉลาดจนพี่น้องประชาชนจะโง่กว่านี้ใช่หรอวะแหมพยายามปกปิดนะผู้ที่ตุยไปนะให้มันเหลือน้อยที่สุดกูเข้าใจว่างบประมาณมึงไม่เหลือแล้วนะอย่าหาว่าเลยนะการที่ว่ามีพี่น้องประชาชนออกมานะบอกว่าแจกนะหลังคาบ้านละ เก้าพัน เนี่ยนะมันจะไม่พออะไรโอ้นายกออกมาพูดเลยครับว่าโอ้โหแค่ เก้าพัน นี่ก็ยังไม่พอนะครับอย่าตั้งภาษา เก้าพัน ไอ้ เก้าหมื่น เลย เก้าพัน นี่ก็ไม่พอเอาละสิครับงบประมาณไม่มีพองบประมาณไม่มีแบบนี้นะครับผมวอนให้นะพี่น้องประชาชนนะครับอย่าพึ่งให้มันนะ ยุบสภาอย่าพึ่งให้มันยุบสภาสิ่งใดที่พวกมึงเฮ็ดไว้นะนะสิ่งไหนที่พวกมึงทำไว้หรือเฮ็ดไว้เนี่ยนะมึงต้องรับผิดชอบนะตอนนี้ฮะจะให้พรรคเพื่อไทยไปเป็นนะคณะรัฐมนตรีกูก็ไม่เอาคนหนึ่งแล้วนะแล้วกูก็ไม่อยากให้พรรคเพื่อไทยไปด้วยตอนนี้เพราะมึงขี้ไว้เยอะมึงทำเหี้ยไว้เยอะไงเพราะมึงทำเหี้ยไว้เยอะป่ะเนี่ยใครจะมาต่อสารมึงละคราวนี้นะแต่ละอย่างที่มึงทำเนี่ยเหี้ยเหี้ยทั้งนั้นเลยนะงบประมาณไม่พอทำไงล่ะครับคราวนี้อ่ะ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 มึงอย่าบอกนะว่าหาเงินไม่เป็นแล้วจะไปยึดทรัพย์ทักษิณเพิ่มมาเพิ่มนะมือไอ้เท่าไหร่นะหมื่นเจ็ดพันล้านอะไรเนี่ยเนี่ยนะมึงอย่าหาทำนะนะถ้ามึงทำมึงก็โอ้โห ชั่วชิบหายเลยเลยนะชั่วชิบหายหาด้วยวิธีอื่นได้ไหมนะอย่ามัวแต่ไปยึดทรัพย์ทักษิณเลยนะ มึงไปเอางบประมาณไอ้อะไรนะ จี พี อาร์ จี พี โอ มอโต้มอเตอร์ของมึงนะสี่พันล้านนะดึงกลับมาช่วยพี่น้องประเทศไทยก่อนเพราะตอนนี้การจัดแข่งขันนะมันยังไม่เริ่มมึงดึงกลับมาก่อนงบอะไรที่มึงนะมึงดึงกลับมาก่อนเขาไงทำไงล่ะครับนะติดหนี้บานได้ยินข่าวว่าการเสียหายครั้งนี้ประเมินค่านะอย่างคร่าวๆห้าแสนล้านบาทฟังไม่ผิดครับห้าแสนล้านบาทเอาไงต่อคราวนี้ <laughs> ระดับ เก้าพัน เนี่ยงบยังไม่พอเลยครับนะแต่พี่น้องประชาชนไม่พอแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งกูฝากบอกนะว่าที่มึงจะไปอะไรนะพิสูจน์รูปกรรมหลักฐานอะไรนะหลักฐานว่าเสียชีวิตแบบไหนแบบไหนแบบไหนเนี่ยถ้าเขาเสียอยู่ในบ้านไม่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ช่วงขณะน้ำท่วมจ่ายเขาอย่างเดียวนะถ้าอยู่ในโรงพยาบาลอาจจะไปต่อโรงพยาบาลอื่นมึงก็ต้องจ่ายในวินาทีนั้นนะไม่ว่าใครเสียชีวิตนะน้ำท่วมเนี่ยมันสามารถไม่สามารถที่จะเอาคนผู้ป่วยเนี่ย ไปให้โรงพยาบาลอื่นหรือไปเคสอื่นหรือไปนู่นไปนี่ย้ายผู้ป่วยได้เนี่ยมึงก็ต้องจ่ายและชิบหายแล้วคราวนี้ครับชิบหายสิครับนะให้มันเป็นนายกต่อไปพี่น้องประชาชน มันอาจจะไม่ถูกใจนะ เอฟ ซี บางคนเข้าใจอยู่นะแต่แต่นะเอาให้มันเคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะอีกไม่กี่วันนะวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมกรามันก็ยุบสภาเอาให้มันเป็นในสุดก่อนแล้วก็ผลักผลักดันให้มันเคลียร์ให้จบอย่าทิ้งขี้ไว้ให้คนอื่นนะมึงอย่าทิ้งขี้ไว้ให้พรรคเพื่อไทยนะหรือพรรคอื่นก็แล้วแต่ที่จะมาบริหารต่อกูขอแค่นี้แหละนะมึงอย่าชั่วนะมึงอย่าชั่วไอ้ระยำตับเป็ด